เอาละครับก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ที่ channel เช่นเคยเนี่ยผมในช่วงเที่ยงของวันนี้นะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนนะครับไปจัดนักเตะนะครับดาวรุ่งจากฝั่ง FC Barcelona นะครับซึ่งวันนี้เป็นกองกลางนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่านักเตะตัวนี้เนี่ยหน้าตา 3D นะครับเขาชื่อว่าริดกาสนะครับริกาปูส <laughs> ริกาปู ริกาปูหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราต้องใช้อะไรยังไงนะครับผมไปที่ช่อง scout นะครับ scout ฟรีที่เราจะต้องมีก็จะเป็น scout ของ ลีกฝรั่งเศสนะครับผมลีกฝรั่งเศสแบบนี้นะครับเนี่ย หนึ่งใบนะครับอันดับแรก เราก็ มาเลื่อนลงมานะครับผมเลื่อนลงมาที่ด้านล่าง แล้วก็จะมี scout ของ Creativity นะครับ ที่เป็น แป๊บนึงครับอยู่ไหนนะ อยู่นี่นะครับก็จะเป็น Set Piece Taking นะครับผมก็กดดูก่อนนะครับจะเหลืออยู่ด้วยกันเนี่ย18 คน นะครับ หรือไม่ใช่วะ ขออภัยครับ ไม่ใช่ลีกของ ไม่ใช่ลีกนี้นะครับเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง นะครับผมโอเค ปึ๊บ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 โอ้ย น่าจะเป็นลีกอังกฤษนะครับ ไม่น่าจะใช่โอเคปึ๊บ ลีกอังกฤษโอเคลีกอังกฤษนี่ผมซึ่งเราจะเอาตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้ ง่ายๆเลยนะครับทีนี้ก็ให้ใช้เป็น scout ที่เป็นส่วนสูงของเขานะครับก็คือ186เราก็จะได้มาแน่นอน 100% นะครับก็จะมีครบ3ชุดก็ทำได้เลยนะครับผมโอเค มาทีนี้ ลีกอังกฤษนะครับขอโทษทีที่จำผิดว่าฝรั่งเศสนะผมก็จะมีลีกอังกฤษ1ใบนะครับผม set piece taking 1ใบแล้วก็จบด้วย scout ที่เป็นส่วนสูงนะครับ1ใบ จะใช้3ดาวก็ได้นะผมเพราะว่ามันมีตัวเดียวนักเตะตัวนี้เรียบร้อยนะครับได้แน่นอน 100% กดทรายไปครับแบบนี้ จัดไป เดี๋ยวเราจะไปเอาริกาปูสนะครับผม <laughs> ริกาปู จัดมานี่ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเรียบร้อยเบอร์33นะครับผม จัดไปนี่ลิเวอร์พูลนะครับ สวย เฉียบไปเลย โอเคกลับมาครับทีนี้ เดี๋ยวเราไปกันที่คลับเฮาส์นะครับผม My Team ของเราไปที่ Player Card นะครับ ฟึบก็จะได้แบบนี้นะผมถ้าทำซ้ำ3ครั้งก็ให้ทำตามนี้นะครับ ลีกอังกฤษ3ใบนะครับ set piece taking 3ใบแล้วก็ส่วนสูงอีก3ใบนะครับก็ทำซ้ำ3ครั้งจนครบเทรดแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคกดไปครับจากนั้นเราก็ไปเลือกที่ Current Club นะครับ Current Club แล้วก็มาที่ลีกสเปนนะครับลีกสเปน FC Barcelona แล้วก็ search ครับปึ๊บ ก็จะเห็นเขาอยู่ตรงนี้ อ้าว ไม่ใช่ว่ะ หรือว่า มันขึ้นบอล น่าจะเป็นบอลทองแดง อ๋อ ขออภัยนะครับเราจำผิดอีกแล้วโอ้โหต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอานักเตะจากฝั่งของโอลิมปิกลียงกันแล้วกันนะครับที่เป็นบอลขาวที่หน้าเหมือนนะครับมีอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเลือกที่ Current Club นะผมไปที่ลีกฝรั่งเศสนะครับทีนี้ ลีกเอิงฝรั่งเศสก็ไปที่ลียงนะครับโอเค มา เอาตัวนี้แทนแล้วกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะครับผมเนี่ย ตัวนี้เลยนะครับเชอร์กี้นะครับผม ตัวนี้อายุเพียงแค่16 ปีเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับเห็นไหม ball control ครับ76แล้วก็ dribbling 77นี่ครับผม โอ้โหบอลขาวนะครับเนี่ย speed ก็มีนะครับ78 73โอ้โหอัพได้ยาวๆครับตัวนี้อายุน้อยนะครับ อายุน้อยร้อยล้านโอ้โห skill พี่แก สุดยอดครับโอ้โหอายุ16 ปีเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ก็น่าจะจัดอยู่นะแต่ว่ามันหน้าไม่เหมือนนะครับ ที่หน้าเหมือนก็จะมีแค่ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาตัวนี้แล้วกันนี่ครับเชอร์กี้ จัดไป เอาเชอร์กี้แทนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนนะครับริกาบูทนะครับผมโอ้ยเนาะแบบ มันจำผิดเนี่ยผมต้องขออภัยจริงๆโอเคเราได้ตัวนี้มาแทนนะครับโอเคจัดไป มาใครที่อยากทำทีมบอลขาวก็ต้องหานักเตะที่หน้าเหมือนนะครับโอเคมา เดี๋ยวเรามาตีบวกให้เขานิดนึงนะครับเขาจะโหดสักแค่ไหนกัน โอ้โหตันที่85เลยทีเดียว จัดไปเทรนเนอร์ ชวบ โอเค2ใบแล้วกัน อ่ะอัพเล่นๆแล้วกันนะครับโอ้โหพื้นหลังสวยมากครับ พรีเมียร์ลีกว้าว สุดจัดประหลัดบอกครับโอ้โห โคตรสวยอ่ะ สวยจัดนะครับ เฉียบไปเลย 20 แล้วตอนนี้ โอ้โห ตันที่เท่าไหร่วะนักเตะตัวนี้ โอ้โห 30 ตันอยู่ที่ 77 นะครับ เวล 30 ของเขาสำหรับเชอร์กี้นะครับผม โอเคเนาะ เพื่อนก็ลองไปจัดดูแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ก็ไปทำตามนี้ได้เลยนะครับผม การผสมสเกลก็เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่เรามาเปลี่ยนตัวเอาเฉยๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันที่พูดผิดในต้นคลิปนะผมว่าจะมาเอา ริกาปุสนะครับผม ริกาปุก เพราะว่ามันกลายเป็นบอลทองแดงไปแล้วนะผมก็เลยหาไม่เห็นนะครับผม โอเคเนาะ ก็ได้เชอร์กี้แทนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่แล้วกันในช่วงตอนเย็นสำหรับตอนนี้ก็ขอลาน้องๆ FC ไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ